สวัสดีปีใหม่ค่ะ มาพบกับโหรส่วนตัวนะคะ กับคำพยากรณ์ดวงรายปีปี สองห้าหกสี่ ค่ะ ปีวัวทองนะคะ ของชาวราศีธนูค่ะ ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคม ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกๆคนที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ค่ะ การฟังคำทำนายนี้เป็นแนวทางวางแผนกันล่วงหน้าค่ะ บางประเด็นหยิบยกขึ้นมาเพื่อเตือนให้ระมัดระวังกันค่ะ เรามารับฟังกันเลยนะคะ ของชาวราศีธนูในดวงรายปีปี สองห้าหกสี่ จะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ปีแห่งการเปลี่ยนแปลงการเงินครั้งยิ่งใหญ่ ปีแห่งการลงทุน ตักตวงผลกำไร การเงินหนุนนำ การงานหนุนส่ง ประสบความสำเร็จค่ะ การงานวันที่ สิบ กันยายน ปี สองห้าหกสาม ราหูได้ย้ายออกไปแล้วนะคะ ดวงงานเปิดแล้ว แต่ก็ยังทำอะไรไม่ได้มากมายหรอกค่ะ พอเข้าปี สองห้าหกสี่ ชาวธนูคะ งานล้นมือเลยค่ะ ชีพจรลงเท้าค่ะ ไม่ได้อยู่นิ่งๆหรอกนะคะ เดินทางไปไปมามา ปีนี้โล่งอกโล่งใจสบายใจแล้วนะคะ อยากจะทำอะไรก็ทำได้เลยค่ะ เป็นช่วงที่ปล่อยลูกศรออกจากคันธนูแล้วค่ะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของชาวราศีธนูเลยนะคะ ปี หกสี่ นี่แหละค่ะ เปลี่ยนแปลงทั้งวิถีชีวิตประจำวัน การโยกย้ายที่อยู่อาศัย การเดินทาง แม้แต่ที่พักไม่เป็นหลักเป็นแหล่ง เหมือนศาลไม่มีเจ้าอยู่นะคะ แต่ก็ยังดีนะคะ มีที่พึ่งพาอาศัยเยอะค่ะ การงานการเงินจะมีการปรับตัวดีขึ้นมาก ดีขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะคะ อยากจะลงทุนอะไรก็ได้ให้เรารีบเร่งทำซะนะคะ ชาวธนูในปี หกสี่ นี้ละค่ะ เริ่มเลยค่ะ ที่ผ่านมาอุปสรรค ความยากลำบาก เหมือนจะไปได้ก็ไปไม่ได้สักที เหตุให้มีเหตุให้สะดุดอยู่ตลอดเวลา ล้มลุกคลุกคลานมาเรื่อยๆเลยนะคะ ชาวธนู ปี หกสี่ เริ่มตั้งแต่ต้นต้นปีมาเลยนะคะ ดีมากค่ะ เด่นตะงามาแต่ไกลเลยค่ะ ชาวธนูปีนี้เป็นปีแห่งการลงทุนตักตวงผลกำไรนะคะ การงานที่ชาวธนูควรจะจับควรจะทำทำอะไรก็ได้ที่ไม่ต้องลงทุนเยอะค่ะ อย่าทุ่มจนหมดหน้าตักเลยนะคะ ผลตอบแทนนานๆ อย่าไปเสียเวลากับสิ่งเหล่านั้นเลยค่ะ ทำการซื้อมาขายไป การนำเงินไปซื้อสินค้าหมุนเงินให้ได้เกิดผลเกิดกำไรดีกว่าค่ะ ดีกว่ามากกว่าที่จะเอาไปลงโครงสร้างนะคะ ขอให้พัฒนาเพียงแค่ใช้งานไปก่อนค่ะ อย่าทุ่มทุนไปกับส่วนเหล่านี้เลยจะเสียโอกาสฟาดกำไรไปนะคะ อีกอย่างถ้าเน้นกับโครงสร้างมากเกินไป จะใช้เงินเกินงบที่ตั้งไว้อยู่นะคะ ก็ขอให้ระมัดระวังให้ดีค่ะ ช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่การงานจะมีความยุ่งยากวุ่นวาย จะมีอยู่สี่ช่วงด้วยกันนะคะ ช่วงที่หนึ่งนะคะ ยี่สิบสาม มกราคมถึง สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ช่วงที่สองนะคะ ยี่สิบหก มีนาคมถึง สิบ เมษายน ช่วงที่สาม ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมถึง แปด มิถุนาและก็ช่วงสุดท้ายช่วงที่สี่ค่ะ สิบห้า กันยายนถึง สาม ตุลาคม ระวังกันสักนิดนึงนะคะ เป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆค่ะ จะมีปัญหา ก็งานไม่ได้เสียอะไรมากมายหรอกค่ะ อาจจะมีเหตุหรือประเด็นการงาน ไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่เราวางไว้นะคะ อาจจะล่าช้าหรืองานทับถมกันมากเกินไป ก็เป็นไปได้ค่ะ ฉะนั้นนะคะ ช่วงเวลาดังกล่าว เน้นเลยค่ะก็ขอให้ชาวธนูใส่ใจและเน้นย้ำกันสักหน่อยนะคะ อาจจะเกิดการผิดพลาดได้ในเรื่องของเอกสาร รวมไปถึงการกระทบกระทั่งเกิดขึ้นกับเพื่อนร่วมงานด้วยกันไปด้วยนะคะ ก็ให้ระวังเช่นกันค่ะ ค่ะ ต่อด้วยการเงินเลยนะคะ การเงินโดดเด่นมากค่ะ ปีนี้ปีหกสี่เนี่ย ช่องทางการทำมาหารายได้เปิดกว้างแบบสุดๆไปเลยค่ะ จะมองไปทางไหนก็มีแต่โอกาสมีแต่ลู่ทางทั้งนั้นนะคะ สิ่งเล็กๆน้อยๆแค่คุณจับคุณทำคุณหยิบมาทำจะกลับมาเป็นเงินเป็นทองทั้งนั้นเลยนะคะ ช่วงจังหวะการเงินที่ดีมากๆเลยนะคะ มีอยู่สองช่วงด้วยกันคือ วันที่ห้าธันวาคมปีสองห้าหกสามถึงยี่สิบแปดมีนาคมปีสองห้าหกสี่ค่ะ และก็อีกช่วงหนึ่งช่วงที่สองค่ะ ยี่สิบเก้ากันยายนปีสองห้าหกสี่จนถึงปลายปีปีสองห้าหกสี่เลยนะคะ สองช่วงนี้ท่านส่งผลดีมากๆค่ะ โอกาสจะทำมาหารายได้มีมากกว่าช่วงอื่นๆเลยนะคะ โอกาสมาแล้วนะคะ ชาวธนู ก็ให้รีบจับรีบทำเลยค่ะ ลักษณะโอกาสจะเป็นแบบรวดเร็วค่ะ รวดเร็วรวดเร็วกระทันหัน ต้องรีบตามโอกาสให้ทันนะคะ คุณต้องเร็วต้องไวเช่นกันนะคะ ถ้าพลาดโอกาสละเสียดายแย่เลยนะคะ ชาวธนู วันที่เก้าธันวาคมปีสองห้าหกสามถึงสองเมษายนปีสองห้าหกสี่ การเงินการทอง โชคลาภวาสนาดีมากๆค่ะ เป็นช่วงที่ชาวธนูขมีขมันสร้างรายได้ เป็นกอบเป็นกำเลยนะคะ จะมีรายรับรายได้บางสิ่งบางอย่างเข้ามาค่ะ เป็นช่วงจังหวะโอกาสทำเงินทำงาน สร้างรายได้ การเงินการทอง การเงินซับซ้อนซ้อนทับกันอยู่นะคะ อยากจะจับจะจะทำอะไรให้รีบทำจับให้ทันจับให้ได้นะคะ แบ่งเวลาจัดสรรให้ดีค่ะ ถ้าจัดสรรเวลาไม่ได้จะหายไปแบบง่ายๆเลยนะคะ อีกทั้งช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่คู่ครองสามีภรรยาเป็นหลักนะคะผลักดันสนับสนุนให้คุณเป็นอย่างดีมากเลยค่ะ ในเรื่องของเงินของทองของปีหกสี่นะคะ อย่าลืมนะคะ ตั้งแต่ธันวาคมปีสองห้าหกสามถึงยี่สิบแปดมีนาคมปีสองห้าหกสี่ชาวธนูคะ รีบกอบรีบโกย รีบเอามาใส่กระเป๋าให้ได้เยอะที่สุดค่ะ พอผ่านช่วงนี้ไปแล้วนะคะ ขาลงค่ะ และก็จะดูอืดๆอยู่นะคะ เพราะจะมีรายจ่ายเข้ามาเป็นตัวแปรสำคัญด้วยค่ะ แต่ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ รายจ่ายที่เป็นประโยชน์ต่อชาวธนูทั้งนั้นเลยค่ะ รายจ่ายเพื่อการลงทุนหรือซื้อทรัพย์สินอะไรใหญ่ๆนะคะ ค่อนข้างจะจ่ายหนักมืออยู่นะคะ แต่พอไปปลายปี ปี สองห้าหกสี่ การเงินจะกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งค่ะ มาไปต่อด้วยความรักกันเลยค่ะ สาวๆรอกันอยู่ คนมีคู่มีแฟนแล้วนะคะ คนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ คู่ของคุณสายเป้ย สายเป้ยตัวพ่อตัวแม่เลยค่ะ เป็นทั้งที่ปรึกษาส่วนตัว รวมไปถึงเป็นนายทุนให้คุณด้วยนะคะ ดีสุดๆไปเลยนะคะ เขาจะคอยผลักดันส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดโชคลาภทางการเงินการงานให้คุณอย่างแน่นอนนะคะ ส่วนคนโสดเองนั้นนะคะ คนโสด คนโสดที่อยากจะมีคนรักจะบอกเลยค่ะ ปีหกสี่ มีโอกาสได้เจอ เจอแน่ๆเลยนะคะ ดวงดาวท่านส่งเสริมมาแล้วนี่คะ แต่ว่าในช่วงนี้อย่าเพิ่งใส่ใจเลยนะคะ อย่าหยิบขึ้นมาเป็นประเด็นสำคัญเลยค่ะ ให้เน้นไปเรื่องการงานการเงินเป็นหลักจะดีมากกว่าค่ะ เพราะดวงดาวจะเด่นด้านการเงินการงานมากเลยนะคะ ถ้าผ่านช่วงนี้ไปแล้ว อีกประมาณ สามสิบ ปีจะวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ บุญพาวาสนาโชคลาภ หกสิบ ปีจะเจอครั้งกันครั้งนะคะ ถ้าเลยจังหวะนี้ไปแล้ว เกณฑ์การเปลี่ยนแปลงการงานการเงินครั้งยิ่งใหญ่ อีก หกสิบ ปีจะเจอไหมคะ เอาจริงๆนะคะ เราจะอยู่ถึงกันไหมเนี่ย เป็นไปได้ก็จัดไปในช่วงดวงดาวท่านหนุนนำนี้ละค่ะ จะดีกว่านะคะ อย่าให้เสียโอกาสนะคะ จัดเลยค่ะ ต่อไปด้วยเรื่องสุขภาพกันค่ะ ส่วนเรื่องสุขภาพเองนะคะ จะมีอยู่สองช่วงด้วยกันค่ะ ที่ต้องระมัดระวังกันนะคะ ไม่ควรจะทำงานหนักหักโหมมากเกินไปนะคะ ในช่วงเดือนธันวาคมปี สองห้าหกสาม นี่เองล่ะค่ะ เป็นต้นไปเลยนะคะ จนถึงมีนาคมปี สองห้าหกสี่ ค่ะ เบาได้เบานะคะ ออมแรงได้ออมนะคะ อีกรอบก็ตุลาคมปี สองห้าหกสี่ ถึงธันวาคมปี สองห้าหกสี่ นะคะ ช่วยดูแลตัวเองด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพ พักผ่อนให้เพียงพอค่ะ อย่าบ้างานกันเลยนะคะ จนลืมรักตัวเอง เอาจริงๆนะคะ ชาวราศีธนูเนี่ย เป็นห่วงตรงนี้ละค่ะ ทำเพื่อคนอื่นจนลืมนึกถึงเพื่อตัวเองนะคะ เฮ้ย เหนื่อยจริงๆค่ะ พ่อพาแม่พานี่ละค่ะ สรุปสั้นๆนะคะ ชาวธนูคะ อยากจะทำอะไรอะไรในหัวให้รีบทำซะนะคะ อย่ารอช้า จากนี้ไปจนถึงปี สองห้าหกห้า นะคะ ทุกความมุ่งมั่น ทุกความพยายามจะไม่สูญเปล่าหรอกค่ะ เน้นธุรกิจที่มีระยะเวลาในการลงทุนสั้นๆนะคะ ไม่นานมากที่จะเก็บเกี่ยวผลกำไรได้เลย อย่าช้าค่ะ อย่ารอนาน กว่าจะออกดอกออกผล อย่าให้เกินสองปีนะคะ นานเกินกว่านี้จะเสียโอกาสค่ะ อย่ากล้ากลัวๆจะทำงานใหญ่ งานใหญ่จะเข้ามาแล้วนะคะ คุณน่ะมี background ดีอยู่แล้วค่ะ แข็งแรงแข็งแกร่งอยู่ การลงทุนไม่แน่นอน ไม่มีความรู้ อย่าเสี่ยง การเล่นหุ้นเล่นแชร์ ร่วมหุ้นลงทุน ไม่มีความรู้ก็อย่าเสี่ยงด้วยนะคะ ดีเกินไป หนึ่งร้อยได้หนึ่งล้านนี่แหละค่ะ อย่าเข้าใกล้เลยนะคะ จงพึงระมัดระวังค่ะ ให้จับเฉพาะงานเดิมที่เคยทำมาก่อน นำมาพัฒนาต่อยอดให้ดีกว่าเดิมค่ะ ปีใหม่แล้วนะคะ ขอให้มีความมั่นคง การเงินการงานความรัก เงินทองไหลนองเทมา กิจการการงานผลิดอกออกผล แตกกิ่งแก่แตกสาขา แต่ยอดออกไปนะคะ อยากจะซื้อที่ดินอสังหาริมทรัพย์ก็ขอให้สมดังใจปรารถนานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข สมปรารถนาทุกประการ ขอให้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้โควิดกลับมาอีกรอบแล้วนะคะ ที่สมุทรสาคร เราต้องดูแลตัวเองให้ดีๆค่ะ เวลาจะออกไปไหน อาจารย์เน้นย้ำแล้วนะคะว่าให้ปิดแมส ล้างไม้ล้างมือ แล้วก็อยู่ให้ห่างค่ะ หนึ่งเมตรเลยค่ะ ถ้าเป็นไปได้ก็สองเมตรไปเลยนะคะ ดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะ เป็นห่วงจริงๆค่ะเรื่องนี้ อ่า ฤดูหนาวก็มาแล้ว ต้องดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ จะเป็นไข้เป็นหวัดได้ค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ โหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ